มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปพ่อใหญ่วาพาทำข้อสอบเพื่อที่จะให้ทุกท่านเตรียมสอบนะครับในท้องถิ่นปี 66 ที่จะถึงนี้นะครับ เราตั้งใจจะพาทุกท่านทำข้อสอบวันละ 10 ข้อ ถ้า 90 วัน วันละ 10 ข้อก็จะเป็น 900 ข้อด้วยกันนะครับ วันนี้มีมา 10 ข้อนะครับ ซึ่งเป็นวันที่ 8 ที่พ่อใหญ่ทำติดต่อกันแล้วนะครับ ตอนนี้ข้อสอบรวมเรา 80 ข้อแล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มกันเลย ข้อ 1 จังหวัดที่มีราษฎรไม่เกิน 500,000 คน ให้มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้กี่คน คำตอบนะครับก็คือกอไก่ 18 ขอไข่ 24 คอควาย 30 งองู 36 นะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านดูตรงนี้ จังหวัดสำหรับอบจนะครับ ถ้าจังหวัดที่มี จำนวนประชากรน้อยกว่า 500,000 คน เขาให้มีสมาชิกสภาอบจได้ 24 คนนะครับ ถ้ามีจำนวนประชากรตั้งมากกว่า 500,000 คนขึ้นไป แต่ไม่เกิน 1 ล้านคน ให้มีจำนวนสอบจได้ 30 คนนะครับ ถ้ามีจำนวนราษฎร มากกว่า 1 ล้านคน แต่ไม่เกิน1ล้าน5แสนคน ให้มีสอบจได้ 36 คนถ้ามีจำนวนประชากรในจังหวัดนั้นนะครับ มีจำนวนประชากรมากกว่า1ล้าน5แสนคน แต่ไม่เกิน 2 ล้านคน ให้มีสอบจได้ 14 คนนะครับ และสุดท้ายก็คือถ้ามีจำนวนประชากรมากกว่า 2 ล้านคนขึ้นไป ให้มีจำนวนสอบจได้ 48 คน อันนี้เป็นสูตรนะครับที่เราจะต้อง จำไว้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีให้เราทำข้อสอบอย่างอื่นด้วยนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ไม่เกิน 500,000 คนนะครับ ก็ นี้นะไม่เกิน 500,000 คนก็จะตอบอะไรครับ ตอบ 24ขอไข่นะครับ ตอบขอไข่ ขอไข่อ๋ออันใหญ่เกิน อันใหญ่เกินอ่ะตอบขอไข่นะครับอ่ะทีนี้ข้อ 2 จังหวัดที่มีราษฎรเกิน 500,000 คน แต่ไม่เกิน 1 ล้านคน ให้มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้กี่คนนะครับ เกิน 500,000 แต่ไม่เกิน 1 ล้านนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือ 30 คนนะครับ ตอบคอควาย ข้อ 3 จังหวัดที่มีราษฎรเกิน 1 ล้าน แต่ไม่เกิน1ล้าน5แสนคน ให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้กี่คนนะครับกไก่ 18ขอไข่ 24คอควาย 30 หรืององู 36คำตอบที่ถูกต้องนะครับ1ล้านแต่ไม่เกิน1ล้าน5แสนคนนะครับดูตรงนี้1ล้านแต่ไม่เกิน1ล้าน5แสนคน ตอบ 36 นะครับตอบ 36 ข้อ 4 จังหวัดที่มีราษฎรเกิน1ล้าน5แสนคน แต่ไม่เกิน 2 ล้านคนนะครับเกิน1ล้าน5แสนแต่ไม่เกิน 2 ล้านคน ให้มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้กี่คนคำตอบก็คือ 42 คนนะครับ ตอบกอไก่ ข้อ 5 นะครับ จังหวัดที่มีราษฎรเกิน 2 ล้านคนขึ้นไป ให้มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้กี่คนกไก่ 42ขอไข่ 48คอควาย 30 งองู 36คำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือ ขอไข่นะครับ 48 นะครับ ต่อมานะครับ ข้อมูลเหล่านี้อ่ะตกพิมพ์ตก อ่ะข้อมูลเหล่านี้ นะครับ ข้อมูลเหล่านี้ใช้ตอบคำถามข้อ 16 ถึงข้อ 20 นะครับ มีจังหวัดอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูก่อนจังหวัดอุทัยธานี อุทัยธานีอยู่ไหนครับ อุทัยธานีจังหวัดตรงนี้ มีจังหวัดอะไรอีก จังหวัดหนองบัวลำพู มีจังหวัดอะไรอีกครับ จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ จังหวัดสุราษฎร์ธานี และก็อ่างทอง สุราษฎร์อยู่ไหน สุราษฎร์ธานีอยู่นี่นะครับ แล้วก็อ่างทองอยู่ไหน อ่างทองอยู่ตรงนี้นะครับโอเค ไฮไลท์แล้ว ทีนี้เรามาดูจังหวัดอุทัยธานีมีสมาชิกสภาจังหวัดได้กี่คนนะครับ ข้อ 6 อุทัยธานีมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้กี่คน ข้ออุทัยธานีอยู่ตรงนี้นะครับ ประชากรเขามี 300,000 เข้าสูตรอะไรครับ เข้าสูตรข้อ มองไม่เห็นเลย เข้าสูตรข้อ ไม่เกิน 0.5 นะครับเดี๋ยวพ่อใหญ่เขียนตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ลดนี้ลงสักหน่อย สูตรก็คือถ้า น้อยกว่า 0.5 นะครับ ให้มี 24 คนนะครับ ถ้า 0.51 แต่ไม่เกิน 1.00 นี่ให้มีบวกไป 6 ก็ 30 คน ถ้ามากกว่า 1 ล้านนะครับ แต่ไม่เกิน1ล้าน5แสนเนี่ยให้มี 36 คนนะครับ 36 คน ถ้า มากกว่า1ล้าน5แสนแต่ไม่เกิน 2 ล้านให้มี 42 คนนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ มากกว่า 2 ล้านขึ้นไปนะครับ ให้มี 48 คนนะครับ ตัวนี้เขาจะบวก 6 เหมือนอนุกรมนะครับ บวก 6สังเกตง่ายๆ บวก 6 บวก 6 นะครับ บวก 6ตัวนี้นะ โอเคนะครับ ให้เราดูตรงนี้ดูตรงนี้ ดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้นะครับ โอเค ย่อไป อุทัยธานี อุทัยธานีมีราษฎร 300,000 300,000 อยู่ตรงไหนครับ 300,000 ก็คือน้อยกว่า 0.5 ตรงนี้ใช่ไหมนะครับ น้อยกว่า 500,000 นี่จะต้องมีสมาชิกได้ 24 คนตอบขอไข่นะครับ ตอบขอไข่ ต่อมาข้อ 7 จังหวัดหนองบัวลำภูมีสมาชิก องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้กี่คน เดี๋ยวเราไปดูหนองบัวลำภูนะครับเขามีจำนวนประชากรเท่าไหร่หนองบัวลำภูอยู่ตรงไหนหนองบัวลำภูอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีประชากร 508,325 คน เกิน 500,000 มาเป็นเท่าไหร่ครับอยู่ช่วงนี้นะครับ อยู่ช่วงนี้อยู่ช่วงนี้ อยู่ช่วงนี้ แสดงว่าจะต้องมีสบจได้ 30 คนนะครับ ตอบ 30 คอควาย ข้อ 8 จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี มีสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้กี่คนนะครับ ไปดูอุบลเขามีจำนวนประชากรเท่าไหร่ ตรงนี้นะครับ อุบลจำนวนประชากรเขา 180,000 นะครับ 1.8 เนี่ยอยู่ตรงไหน อยู่ช่วงนี้นะครับ อยู่ช่วง 1.51 ถึง 2.00 เนี่ยจะต้องมีสอบจได้ 42 คนตอบ 42 กอไก่นะครับ ข้อ 9 จังหวัดสุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานีมีสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้กี่คน นะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือไปดูสุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานีอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีจำนวนประชากร 1.0 เท่าไหร่ 1.07 นะครับ มาดูตรงนี้ 1.07 อยู่ตรงไหน อยู่ระหว่างตรงนี้นะครับ 1.01 ถึง 1.50 จะต้องมีสบจ 36 คน ตอบ 36 งองูนะครับ แล้วก็สุดท้ายจังหวัดอ่างทอง จังหวัดอ่างทองมีจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้กี่คน ไปดูราษฎรอยู่ตรงไหน อ่างทอง อ่างทอง อ่างทองอยู่ตรงนี้ อ่างทองอยู่ตรงนี้มีจำนวนประชากรนะครับ 0.2 0.2 ก็คือตรงนี้นะครับ จะต้องมี สอบจ 24 คนตอบขอไข่นะครับมาดูว่าทุกท่านเป็นยังไงบ้าง 10 ข้อที่ส่งไปให้ทำก่อนหน้านั้นนะครับ ได้ 10 เต็ม 10 กันไหมนะครับ ถ้าได้หรือไม่ได้ผิดเท่าไหร่ก็แชร์มานะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ที่อยากจะให้ทุกคนจำก็คือตรงนี้นะครับ สูตรตรงนี้เราจะใช้ในข้อสอบได้เยอะมากๆ เพราะว่าแต่ละปีที่เขาออกข้อสอบมีแบบนี้อยู่แล้วนะครับ มีจำนวนสมาชิกสอบจอยู่แล้ว อย่างน้อยๆก็ 1 ข้อนะครับ อย่างน้อยๆก็ 1 ข้อ ตรงนี้ต้องจำให้ได้นะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครยังไม่กดติดตามเพจพ่อใหญ่วาพาสอบนะครับ หรือยังไม่ได้กดติดตามช่องพ่อใหญ่วาพาสอบทาง YouTube นะครับ เดี๋ยวรบกวนกดติดตามให้พ่อใหญ่ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีตั้งใจอ่านหนังสือนะครับ จะได้มาบรรจุข้าราชการยิ่ง 2 ปีสอบครั้งหนึ่งอย่างนี้เราต้องเอาใจใส่ แล้วก็ขยันทุ่มเทให้เต็มที่นะครับ สวัสดีครับ ก่อนจากกันไปนะครับ มีคนมาสอบถามพ่อใหญ่วาว่าจะเปิดภาคกหรือเปล่านะครับ จากที่พ่อใหญ่คิดแล้วคิดอีกนั่งคิดนอนคิดนะครับ ว่าจะเปิดหรือไม่ตัดสินใจแล้วนะครับ คือเปิดตามคำเรียกร้องของน้องๆนะครับ ที่เห็นว่าสไตล์การอธิบายการสอนของพ่อใหญ่วาแล้วมันเข้าใจง่ายแบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจการสอนการพาทำข้อสอบนะครับคลิปสอนอะไรต่างๆที่พ่อใหญ่ลงในคลิป YouTube นะครับถ้าใครสนใจตอนนี้พ่อใหญ่เปิดแล้วนะครับ โดยภาคกท้องถิ่นเนี่ยนะครับสามารถสอบได้ทุกตำแหน่งด้วยกัน ถึงแม้ว่าตำแหน่งที่เราจบออกมานะครับยังไม่ได้เปิดเราสามารถที่จะไปสมัครอีกตำแหน่งหนึ่งเพื่อที่ว่าเราจะไปสอบเอาภาคกท้องถิ่น ซึ่งถ้าเราสอบได้ภาคกท้องถิ่นรอบนี้แล้วนะครับรอบหน้าที่เขาจะเปิดเราไม่จำเป็นต้องไปสอบกท้องถิ่นใหม่นะครับเราก็เตรียมตัวสอบแค่ภาคขอท้องถิ่นเท่านั้นเองนะครับการที่เราสอบเตรียมสอบทั้งกและขอในรอบหนึ่งนั้น คนที่ผ่านการสอบมาอย่างพ่อใหญ่อย่างเงี้ยจะรู้ว่ามันต้องใช้ความพยายามถึง 2 เท่านะครับใช้ความพยายามถึง 2 เท่า ดังนั้นถ้าเรามีโอกาสแล้วนะครับสมมุติว่าวุฒิที่เราจบมานะครับเขายังไม่ได้เปิดอย่างนี้เนาะเราก็ไปสมัครเพื่อที่จะไปสอบภาคกให้มันได้เพื่อที่รอบหน้าเขาเปิดตำแหน่งที่เราจบออกมาวุฒิที่เราสมัครได้นะครับเราก็ไปลุยแค่ภาคขออย่างเดียวนะครับโอกาสที่เราจะติดก็เยอะนะครับตัวนี้เป็นเคล็ดลับที่พ่อใหญ่อยากจะบอกทุกคนสำหรับในคอร์สนะครับก็จะมี 1 ไฟล์สรุปกฎหมาย 11บวก2ฉบับนะครับเมื่อก่อนจะมี 11 ฉบับนะครับรอบนี้จะเพิ่มมาอีก 2 ฉบับนะครับ2คลิปสอนเนื้อเนื้อเน้นๆตามที่ออกข้อสอบนะครับ3จบที่เดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายไทยอังกฤษคณิตนะครับ4ข้อสอบให้หัดทำมาละ 25 ข้อไม่ต่ำกว่า 60 วันรวมกันไม่น้อยกว่า 1,500 ข้อนะครับพร้อมทั้งพาทำเหมือนจับมือทำเลยนะครับ 5 สมัครครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดชีพนะครับแนะนำเคล็ดลับต่างๆ และก็ไม่เคยที่อาจไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะตัวอย่างไฟล์ต่างๆ ก็อย่างเช่นนี้นะครับอย่างไฟล์ตัวนี้จะเป็นไฟล์รัฐธรรมนูญปี 60 นะครับที่พ่อใหญ่ย่อมานะครับตัวนี้คือจะให้ในกลุ่มนะครับอย่างพรบสภาตำบลอย่างนี้นะครับจะเป็น mind map อย่างนี้ให้เราดูนะครับไม่ว่าจะเป็นพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินปี 2534 นะครับทำสรุปใน 2 แผ่นเองนะครับตัวนี้เข้าใจง่ายจำง่ายนะครับพรบกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปี 42 ตัวนี้นะครับในคลิป YouTube พ่อใหญ่ก็มีคนติดตามมีคนชมเข้ามาเยอะนะครับว่าละเอียดกว่าที่อื่นนะครับสำหรับพรบกำหนดขั้นแผนขั้นตอนและก็การกระจายอำนาจเนี่ยนะครับตอนนี้มีคนดู 70,000 วิวแล้วนะครับแล้วก็ยอดรวมสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับเป็นหลักหมื่นชั่วโมงนะครับต่อมานะครับระเบียบบริหารราชการส่วนท้องงานบุคคลส่วนท้องถิ่นปี 42 นะครับตัวนี้ก็ได้รับความนิยมสำหรับท่านที่ติดตามใน YouTube นะครับเพราะว่าก็คือสอนแบบหมดไส้หมดพุงกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้มีวิวยอดวิว 30,000 กว่าวิวเลยนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้คือพ่อใหญ่คลิปที่สอนพรบอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการปี 58 พ่อใหญ่ไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะเพื่อที่จะให้ทุกคนเข้าไปดูนะครับ ตัวนี้พ่อใหญ่สงวนสิทธิ์ไว้สำหรับคนที่ลงคอร์สให้กับพ่อใหญ่นะครับ สำหรับน้องๆที่ลงในคอร์สนักวิชาการสาธารณสุขแล้วก็เจ้าพนักงานสาธารณสุขก็จะได้เห็นคลิปสอนพรบนี้ไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับนี่นะครับ ต่อมานะครับพรบองค์การบริหารส่วนจังหวัดตัวนี้ก็ไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะนะครับ จะเอาไว้สอนในคอร์สเจ้าพนักงานสาธารณสุขแล้วก็นักวิชาการสาธารณสุขนะครับ ตัวนี้พอพ่อใหญ่เปิดภาคกแล้วพ่อใหญ่ก็จะเอามาให้น้องๆภาคกได้เรียนรู้กันนะครับ ตัวนี้สรุปจบในแผ่นเดียวนะครับ สรุปจบในแผ่นเดียวไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็พรบเทศบาล 2496 นะครับตรงนี้นะตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่เอาให้ดูนะครับตัวนี้จะเป็นมองการไกลเลยนะครับ เรื่องการสอบสัมภาษณ์ภาคคอเลยตัวนี้สอนไว้เรียบร้อยนะครับ มองการไกลมากๆเตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับสำหรับลูกศิษย์พ่อใหญ่วาไม่ธรรมดา ก็คือตัวนี้นะครับอยากจะบอกว่าอะไรเอ่ยตัวนี้นะครับมีเคล็ดลับในการสอนเคล็ดลับในการที่จะจำอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ทั้งหมดนี้ราคาเท่าไหร่ปกติ 1,000ปกติ 1,000 บาทนะครับ แต่พ่อใหญ่เห็นว่าตัวนี้นะครับสำหรับคือเอาตัวเองนะครับเป็นที่ตั้งคือตั้งแต่ตอนพ่อใหญ่เตรียมสอบเนาะเตรียมสอบในกรณีที่เราไม่มีตังค์เยอะเราไม่สามารถที่จะไปหาลงคอร์สที่ไหนได้ ซึ่งบางค่าคอร์สสำหรับบางที่เขาก็เยอะแบบนี้นะครับพ่อใหญ่ก็คนอะหัวอกเดียวกันก็เห็นใจนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือพ่อใหญ่จะลดให้เหลือ 499 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งจะเริ่มเปิดคอร์สให้เข้ากลุ่มวันที่ 11 นะครับกรกฎาคมปี 66 เวลา 23 นาฬิกาตรงเป็นต้นไปนะครับ สามารถ inbox นะครับตัวนี้เด้อ inbox inbox เข้าใจคำว่า inbox บอ inbox ก็คือเข้าไปใน Messenger ของเพจพ่อใหญ่วาพาสอบนะครับ เพจพ่อใหญ่วาพาสอบนะครับ พาสอบ แล้วก็พิมพ์ว่าสนใจนะครับ สนใจ สนใจกนะครับ สนใจภาคกนะครับแล้วก็พ่อใหญ่ก็จะได้ตอบนะครับว่าการที่จะเข้ากลุ่มนั้นจะต้องทำอย่างไรแล้วก็เข้าไปแล้วจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง วิธีการดูให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในกลุ่มจะต้องทำอย่างไรนะครับ ก็คิดดูนะครับถ้าใครสนใจในส่วนของราคา แล้วก็การที่จะได้ความรู้ต่างๆ เพื่อที่จะไปสอบรอบนี้นะครับถ้าคิดว่าคุ้มสำหรับเรานะครับตัดสินใจเลยทัก inbox มาเพจพ่อใหญ่วาพาสอบได้เลยนะครับเราจะกระโดดโลดเต้นอย่างบ้าคลั่งไปด้วยกันนะครับตอนที่เราตรวจว่าเรามีชื่อผ่านเพื่อที่จะไปต่อไหมนะครับพ่อใหญ่คิดถึงตอนนั้นแล้วนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้กับทุกคนนะครับสำหรับคอร์สติวภาคกท้องถิ่นทุกตำแหน่งโดยพ่อใหญ่วาพาสอบนะครับสวัสดีครับ